วันนี้เราจะมาจอผักกาดนะเจ้า ผักกาดของเรา แล้วก็จะผัดเห็ดน้ำมันหอยนะคะ กำลังต้มซี่โครงหมู เดือดสปุสปุน น้ำมะขามส้ม ได้เวลาใส่ผักกาดลงไปแล้ว เรากำลังจะใส่น้ำอ้อยลงไป หนึ่งก้อน อันนี้กับน้ำมะขามส้มเราเนาะ เตรียมเอาใส่ จอผักกาดนี่ จอผักกาดของเรายังไม่เสร็จนะคะ อันนี้เราจะทอด กระเทียมนะคะ เจียวกระเทียม กระเทียมเจียว หรือว่า หอมเตียม ถ้าเป็นทางแม่ฮ่องสอนก็ ผักหอ โคผักหอ และเราก็จะคั่วพริกต่อนะคะ นี่ รับรองว่าฉุนแน่นอนค่ะ ฉุนจริงๆเลยค่ะ <coughs> นั่นไง รสดีสักหน่อยค่ะ มะขามเปียก อันนี้ขาดไปได้เลยนะคะ แอมถั่วเน่าของเรานี่เขาต้องใส่จอผักกาด มันจะมีรสชาติอร่อยมากค่ะ และเราก็ใส่ถั่วเน่าลงไปเลย นี่คือขั้นตอนสุดท้ายกระเทียมเจียวพริกขั่ว หอมเตียมพริกขั่วนะเจ้า เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยจอผักกาด